สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้หมอจะมาเล่าเรื่องราวสุขภาพดีๆ ที่หลายคนอาจยังไม่รู้มาก่อน เป็นเคล็ดลับง่ายๆ จากของใกล้ตัวในครัวเรานี่เองครับ ของสองอย่างที่เมื่อผสมเข้าด้วยกันแล้ว จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ดูอ่อนเยาว์และห่างไกลจากโรคร้ายได้อย่างไม่น่าเชื่อ ของวิเศษที่ว่านี้ก็คือ กระเทียมผสมน้ำมันมะพร้าว ฟังดูธรรมดา แต่ประโยชน์ไม่ธรรมดาเลยครับ เพราะเมื่อทั้งสองอย่างนี้มาทำงานร่วมกัน จะเกิดพลังแห่งการบำรุงจากภายในสู่ภายนอก ช่วยให้ร่างกายขับสารพิษ ลดการอักเสบ บำรุงหัวใจ และที่สำคัญที่สุด ชะลอความแก่ได้อย่างเป็นธรรมชาติ ในคลิปนี้หมอจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ ห้า ประโยชน์หลักของกระเทียมผสมน้ำมันมะพร้าว ที่ใครๆก็สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านครับ แต่ก่อนจะไปดูเนื้อหาดีๆกันนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอ ได้ทำคลิปสุขภาพดีๆแบบนี้ มาแบ่งปันกันอีกนะครับ
หัวข้อที่ หนึ่ง การลดการอักเสบและชะลอความแก่ Anti-inflammatory และ Antioxidant เมื่อกระเทียมผสมน้ำมันมะพร้าวทำงานร่วมกัน จะเกิดการเสริมฤทธิ์ด้านการต้านการอักเสบ และต้านอนุมูลอิสระที่ชัดเจน กระเทียมมีสารออกฤทธิ์อย่างอะลิซิน และสารประกอบกำมะถันอื่น ๆ ที่มีคุณสมบัติยับยั้งการอักเสบ ลดการผลิตไซโตไคน์ที่กระตุ้นการอักเสบ และช่วยขัดขวางกระบวนการออกซิเดชันของเซลล์ ขณะที่น้ำมันมะพร้าวมีกรดไขมันอิ่มตัวสายกลาง และสารต้านอนุมูลอิสระบางชนิด ที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพการดูดซึมสารจากกระเทียมเข้าสู่เซลล์ เส้นทางนี้ทำให้สารต้านอนุมูลอิสระสำคัญ สามารถเดินทางเข้าไปทำงานในเนื้อเยื่อได้ดีขึ้น ผลลัพธ์คือการลดระดับความเครียดออกซิเดทีฟภายในร่างกาย ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เซลล์เสื่อมสภาพ และเกิดริ้วรอยก่อนวัย เมื่อการอักเสบลดลง กระบวนการซ่อมแซม ดี เอ็น เอ และโปรตีนโครงสร้างเซลล์ มีโอกาสฟื้นตัวได้ดีขึ้น ทำให้ผิวพรรณดูเรียบเนียน ยืดหยุ่นดีขึ้น และอวัยวะภายในสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นไปพร้อมกัน นอกจากนี้ การลดการอักเสบแบบเรื้อรัง ยังสัมพันธ์กับการลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังหลายชนิด เช่นโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคเบาหวานชนิดที่ สอง และภาวะความเสื่อมของสมอง กระเทียมกับน้ำมันมะพร้าว เมื่อใช้เป็นประจำในปริมาณที่เหมาะสม จึงช่วยสร้างสภาพแวดล้อมภายในร่างกาย ที่ไม่เอื้อต่อการแก่เร็ว เซลล์ถูกปกป้องจากการถูกทำลาย ลดการอักเสบที่ก่อให้เกิดความเสื่อม และส่งเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันอย่างสมดุล ผลลัพธ์รวมคือรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูอ่อนเยาว์และความเสี่ยงต่อโรคร้ายที่ลดลง ทำให้การผสานสองสิ่งนี้เป็นหนึ่งในวิธีการบำรุงรักษาร่างกายจากภายในที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังได้จริงในชีวิตประจำวัน ต่อไปเป็นวิธีการปรุงอย่างละเอียด มี สอง วิธีที่นิยม วิธีเย็น Cold Infusion ซึ่งถนอมคุณค่าบางตัวของกระเทียม และวิธีอุ่น ร้อน ที่ให้รสชาติเข้มข้นขึ้น เลือกวิธีตามความต้องการและการใช้งาน เก็บ ทำอาหาร หรือกินเป็นยาดอง ส่วนผสมพื้นฐานสำหรับประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย มิลลิลิตรน้ำมันสำเร็จ กระเทียมสด แปดถึงสิบสอง กลีบ เลือกหัวกระเทียมสดหัวแน่น ไม่มีรอยช้ำ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น Extra Virgin หรือ Unrefined สองร้อยถึงสามร้อย มิลลิลิตร ขวดแก้วสำหรับเก็บปริมาณประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร กับฝาปิดสนิท ควรใช้ขวดแก้วโทนเข้ม ถ้าเก็บในที่มีแสงเพื่อถนอมคุณภาพ เคล็ดลับสำคัญก่อนปรุง หนึ่ง การสกัดอัลลิซิน เมื่อบดหรือสับกระเทียมควรพักไว้ประมาณ แปดถึงสิบ นาทีก่อนนำไปผสม หรือจาความร้อน เพราะปฏิกิริยาที่สร้างอะลิซินจะเกิดขึ้น เมื่อเซลล์กระเทียมถูกทำลาย และต้องใช้เวลาเล็กน้อยเพื่อให้เอนไซม์ทำงานเต็มที่ วิธีนี้ช่วยเพิ่มปริมาณอะลิซินที่ได้ก่อนจะถูกทำลายด้วยความร้อน สอง หากต้องการให้ได้กลิ่นและรสที่อ่อนลง ให้เลือกกระเทียมที่แก่ไม่มาก และใช้น้ำมันมะพร้าวที่มีคุณภาพดี หัวข้อที่ สอง บำรุงหัวใจและระบบหลอดเลือดให้แข็งแรง เมื่อเราพูดถึงการชะลอวัยและการมีสุขภาพที่ยืนยาว หัวใจถือเป็นศูนย์กลางสำคัญของชีวิต เพราะหัวใจต้องทำงานตลอดเวลาโดยไม่มีวันหยุด และสิ่งที่มักเป็นสาเหตุหลักของการเสื่อมสภาพในวัยกลางคนและวัยสูงอายุ คือการสะสมของไขมันในหลอดเลือด การอักเสบเรื้อรัง และความดันโลหิตที่สูงเกินไป ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นตัวเร่งให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดในที่สุด แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ส่วนผสมเรียบง่ายอย่างกระเทียมผสมน้ำมันมะพร้าว กลับมีบทบาทสำคัญในการช่วยลดปัจจัยเหล่านี้ได้อย่างเป็นธรรมชาติ กระเทียมมีสารออกฤทธิ์กลุ่มอะลิซิน ซึ่งได้รับการศึกษาว่าสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี หรือ แอล ดี แอล และเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดี หรือ เอช ดี แอล ได้ในบางกรณี กลไกของอะลิซินจะเข้าไปยับยั้งการสร้างคอเลสเตอรอลในตับ และส่งเสริมให้ร่างกายขับคอเลสเตอรอลส่วนเกินออกทางน้ำดี นอกจากนี้สารประกอบซัลเฟอร์อื่น ๆ ในกระเทียมยังช่วยให้ผนังหลอดเลือดขยายตัวได้ดีขึ้น ส่งผลให้เลือดไหลเวียนสะดวก ลดความต้านทานในระบบหลอดเลือด จึงช่วยควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในระดับปกติ ในทางกลับกัน น้ำมันมะพร้าวโดยเฉพาะชนิดสกัดเย็น หรือ Virgin Coconut Oil อุดมไปด้วยกรดไขมันสายกลางหรือ เอ็ม ซี ที ที่ร่างกายสามารถนำไปใช้เป็นพลังงานได้รวดเร็ว ไม่สะสมเป็นไขมันเหมือนกรดไขมันสายยาวทั่วไป
อีกทั้งยังมีกรดลอริก ซึ่งช่วยเพิ่มระดับ เอช ดี แอล หรือไขมันดีในเลือด ได้ช่วยลดการอักเสบในผนังหลอดเลือด เมื่อผสมกับกระเทียม น้ำมันมะพร้าวจะทำหน้าที่เป็นตัวพาให้สารอะลิซิน และสารต้านอนุมูลอิสระจากกระเทียม ซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเมื่อรับประทานอย่างต่อเนื่องคือ การลดโอกาสการสะสมของคราบไขมันในหลอดเลือด การลดการอุดตันของหลอดเลือดหัวใจ และช่วยให้หัวใจเต้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอขึ้น เมื่อหัวใจไม่ต้องทำงานหนักเกินไป ระบบการไหลเวียนของเลือดก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น ออกซิเจนและสารอาหารจึงถูกส่งไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆของร่างกายได้ทั่วถึง ซึ่งนี่เองคือพื้นฐานของร่างกายที่แข็งแรงและอายุยืนยาว หลายคนที่ใช้สูตรนี้ในชีวิตประจำวัน มักจะใช้วิธีง่ายๆ คือรับประทานกระเทียมผสมน้ำมันมะพร้าวในตอนเช้า ขณะท้องว่างประมาณหนึ่งช้อนชา หรือหากต้องการรสชาติที่นุ่มนวล สามารถผสมลงในข้าวต้มร้อนๆ หรือสลัดผักสดก็ได้ เพราะความร้อนในระดับอุ่นจะไม่ทำลายคุณค่ามากนัก วิธีนี้จะช่วยให้สารสำคัญจากทั้งสองอย่าง ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีในช่วงที่ระบบดูดซึมของลำไส้กำลังทำงานเต็มที่ในตอนเช้า เมื่อรับประทานเป็นประจำ ร่างกายจะได้รับการปกป้องจากภาวะออกซิเดชันในผนังหลอดเลือด ซึ่งเป็นต้นเหตุของการแข็งตัวของหลอดเลือด หรือ atherosclerosis และการอุดตันที่นำไปสู่โรคหัวใจขาดเลือด น้ำมันมะพร้าวยังช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือดทำให้เลือดไหลเวียนได้ลื่นขึ้น ในขณะที่กระเทียมช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว และคงความยืดหยุ่นได้ดีกว่าเดิม จึงเรียกได้ว่าทั้งสองสิ่งนี้ช่วยกันทำหน้าที่เสมือนผู้ปกป้องหัวใจ ที่ช่วยให้ระบบหลอดเลือดทำงานเป็นปกติไปได้นานหลายปี กล่าวโดยสรุป กระเทียมผสมน้ำมันมะพร้าว คือการรวมพลังของสารอาหารจากธรรมชาติ ที่ช่วยเสริมสุขภาพหัวใจในทุกระดับ ตั้งแต่การลดไขมันไม่ดีในเลือด การป้องกันการอักเสบของหลอดเลือด ไปจนถึงการปรับสมดุลของระบบไหลเวียน เมื่อหัวใจแข็งแรง ระบบเลือดทำงานดี ร่างกายทุกส่วนก็ได้รับออกซิเจนอย่างเพียงพอ นี่จึงเป็นอีกหนึ่งความลับจากธรรมชาติที่ช่วยชะลอวัยจากภายใน และทำให้เรามีสุขภาพดีไปอีกนานหลายปีอย่างแท้จริงครับ
หัวข้อที่ สาม การเสริมภูมิคุ้มกันและป้องกันโรคเรื้อรัง หนึ่งในประโยชน์ที่โดดเด่น เมื่อใช้กระเทียมผสมน้ำมันมะพร้าวเป็นประจำ คือการเสริมระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงขึ้น พร้อมทั้งช่วยลดปัจจัยเสี่ยงที่นำไปสู่โรคเรื้อรังต่างๆ ทั้งสองด้านนี้สัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด ภูมิคุ้มกันที่ดีจะช่วยป้องกันการติดเชื้อซ้ำซ้อน และการอักเสบที่ยืดเยื้อ ขณะที่การลดการอักเสบและความเครียดออกซิเดทีฟในร่างกาย เป็นการตัดวงจรการเกิดโรคเรื้อรังตั้งแต่ต้นเหตุ ซึ่งกระเทียมกับน้ำมันมะพร้าวเมื่อนำมารวมกันจะให้ผลที่เป็นประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อม โดยมีหลักการและกลไกสำคัญดังนี้ กระเทียมเป็นพืชสมุนไพรที่อุดมไปด้วยสารซัลเฟอร์หลายชนิด โดยสารที่มีงานวิจัยสนับสนุนมากที่สุดคือ อัลลิซิน หรือแอลลิซิน และอนุพันธ์ของมัน ซึ่งทำหน้าที่ทางต้านเชื้อจุลินทรีย์ ปรับสมดุลการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกัน และลดการอักเสบในระดับเซลล์ กระเทียมถูกศึกษาในงานวิจัยว่าช่วยเพิ่มการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาวบางชนิด กระตุ้นการผลิตไซโตไคน์ที่เป็นประโยชน์ ในเวลาที่ร่างกายต้องตอบโต้เชื้อโรค และยังมีงานวิจัยที่ชี้ว่า สารจากกระเทียมอาจลดความรุนแรงของการติดเชื้อไวรัส และแบคทีเรียบางชนิดได้ เมื่อนำมาใช้เป็นส่วนหนึ่งของการบำบัดหรือป้องกันเชิงเสริม น้ำมันมะพร้าว โดยเฉพาะชนิดสกัดเย็น หรือ Virgin Coconut Oil มีกรดลอริก Lauric Acid และกรดไขมันสายกลาง เอ็ม ซี ที เอส ซึ่งร่างกายนำไปใช้เป็นพลังงานได้รวดเร็ว และยังมีคุณสมบัติที่สนับสนุนการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันโดยอ้อม กรดลอริกสามารถเปลี่ยนเป็นโมโนลอริน ซึ่งมีฤทธิ์ต้านเชื้อจุลินทรีย์บางชนิด และ เอ็ม ซี ที เอส ช่วยรักษาสมดุลพลังงานเมตาบอลิซึม ซึ่งสำคัญต่อระบบภูมิคุ้มกัน ที่ต้องการพลังงานในขณะตอบสนองต่อความเครียดหรือการติดเชื้อ เมื่อรวมสองสิ่งนี้เข้าด้วยกัน เกิดประโยชน์แบบเสริมฤทธิ์หรือ synergy ในหลายด้าน น้ำมันมะพร้าวเป็นตัวพาหรือเมทริกซ์ที่ดีสำหรับการละลายสารจากกระเทียมที่ละลายในไขมันทำให้โมเลกุลที่มีฤทธิ์ต้านเชื้อ หรือปรับภูมิต้านทานสามารถซึมผ่านเยื่อเซลล์ได้ดีขึ้น และคงความเสถียรในทางเดินอาหารนานขึ้น ก่อนที่สารเหล่านั้นจะถูกย่อยหรือถูกทำลาย การดูดซึมที่ดีขึ้นนี้หมายถึง ปริมาณสารออกฤทธิ์ที่เข้าถึงกระแสเลือดและเนื้อเยื่อเป้าหมาย จะมากขึ้น ซึ่งนำไปสู่การเสริมการตอบสนองภูมิคุ้มกัน เมื่อร่างกายต้องเผชิญเชื้อโรค และการลดการอักเสบเชิงเรื้อรัง ที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง เช่น เบาหวานชนิดที่ สอง โรคหัวใจ และความเสื่อมของสมองในระยะยาว Neurodegenerative Disease นอกจากนี้ การเสริมภูมิคุ้มกันไม่ใช่แค่การเพิ่มการตอบสนองให้รุนแรงขึ้นเสมอไป แต่ต้องเป็นการปรับสมดุล หรือ immunomodulation กระเทียมมีงานวิจัยที่ชี้ว่ามันสามารถปรับระดับไซโตไคน์และเซลล์ภูมิคุ้มกันให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ก่อให้เกิดการอักเสบเกินจำเป็น ซึ่งเป็นประโยชน์มาก เพราะการอักเสบเกินพอดีเอง ก็เป็นต้นเหตุของโรคเรื้อรังหลายชนิด การใช้กระเทียมผสมน้ำมันมะพร้าวในปริมาณที่เหมาะสม จึงส่งผลให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานตอบสนองเมื่อจำเป็น และสงบเมื่อการตอบสนองไม่จำเป็น นี่คือรูปแบบการป้องกันที่ยั่งยืนกว่าการกระตุ้นภูมิคุ้มกันแบบเพียงอย่างเดียว ในทางปฏิบัติ การบริโภคอย่างสม่ำเสมอในปริมาณแนะนำ เช่น หนึ่งถึงสอง ช้อนชาของน้ำมันกระเทียมหวาน หรือน้ำมันปรุงที่เตรียมด้วยกระเทียม สามารถช่วยลดความถี่ และความรุนแรงของการติดเชื้อทางเดินหายใจทั่วไป เช่นหวัดหรือไข้หวัดใหญ่ในบางกลุ่มคน และยังอาจช่วยลดการกำเริบของภาวะอักเสบเรื้อรัง ที่เกี่ยวข้องกับเกิดโรคเรื้อรัง อย่างไรก็ตาม ผลลัพธ์จะแตกต่างกันไปตามพื้นฐานสุขภาพของแต่ละคน ปริมาณที่ใช้ ประเภทของผลิตภัณฑ์ สด สกัดเย็น สารสกัดในรูปแบบปลอดเชื้อ และรูปแบบการใช้ร่วมกับอาหารหรือยารักษาโรคอื่น ท้ายที่สุด ต้องเน้นข้อควรระวังที่สำคัญคือ แม้ว่างานวิจัยจำนวนมากสนับสนุนประโยชน์ของกระเทียม และแสดงสัญญาณบวกของน้ำมันมะพร้าว ต่อการสนับสนุนภูมิคุ้มกันและเมตาบอลิซึม แต่หลักฐานทางคลินิกยังมีความหลากหลาย และบางครั้งขัดแย้งกัน โดยเฉพาะประเด็นผลของน้ำมันมะพร้าว ต่อระดับคอเลสเตอรอลและความเสี่ยงโรคหัวใจ งานวิจัยบางชิ้นชี้ว่า น้ำมันมะพร้าวอาจเพิ่ม แอล ดี แอล ซึ่งต้องพิจารณาเมื่อใช้ร่วมกับปัจจัยเสี่ยงหัวใจของแต่ละคน ดังนั้น หากคุณมีภาวะความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดผิดปกติ หรือรับประทานยาละลายลิ่มเลือด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มใช้เป็นประจำ เพื่อให้แพทย์ประเมินความเสี่ยงประโยชน์สำหรับคุณโดยเฉพาะ
หัวข้อที่ สี่ บำรุงสมอง และชะลอความเสื่อมทางความคิด Neuroprotection and Cognitive Aging สมองคืออวัยวะที่ทำงานต่อเนื่องตลอดชีวิต และมีความไวต่อความเครียดออกซิเดทีฟ การอักเสบเรื้อรัง และการขาดแคลนพลังงาน ปัจจัยเหล่านี้ล้วนเป็นสาเหตุสำคัญที่เราพบการเสื่อมของความจำ ความเร็วในการคิด และการเกิดโรคทางระบบประสาท อย่างภาวะสมองเสื่อม หรืออัลไซเมอร์ เมื่อเราพูดถึงการใช้กระเทียมผสมน้ำมันมะพร้าวเพื่อดูแลสมอง สิ่งที่ต้องเข้าใจคือ ทั้งสองสิ่งมีกลไกที่ต่างกัน แต่เสริมกันได้ในหลายมิติ กระเทียมให้สารต้านอนุมูลอิสระ และสารซัลเฟอร์ ที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ และป้องกันเซลล์ประสาท ในขณะที่น้ำมันมะพร้าว โดยเฉพาะส่วนที่เป็น เอ็ม ซี ที ให้แหล่งพลังงานทางเลือกแก่สมอง และช่วยรักษาสมดุลเมตาบอลิซึมของเซลล์ประสาท ผลลัพธ์รวมคือการลดการทำลายเซลล์ประสาท การส่งเสริมการทำงานของไมโตคอนเดรีย หรือโรงงานพลังงานของเซลล์ และการปรับสภาพแวดล้อมภายในสมองให้ทนทานต่อความเครียดได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งงานวิจัยเชิงสังเคราะห์ และการทดลองในสัตว์ รวมถึงการศึกษาในมนุษย์บางงาน ชี้ให้เห็นถึงศักยภาพ ด้านปกป้องสมองของกระเทียม และของประกอบในน้ำมันมะพร้าวอย่างชัดเจน กลไกเชิงชีวภาพที่สำคัญ สามารถอธิบายได้ดังนี้ สารออกฤทธิ์ในกระเทียม เช่น อัลลิซิน หรืออนุพันธ์อย่าง S-อัลลิลซิสตีน มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ และยับยั้งกระบวนการเอพอปโตซิส หรือการตายของเซลล์ที่เป็นโปรแกรมในเซลล์ประสาท การยับยั้งปฏิกิริยาออกซิเดชันและการอักเสบในสมอง จะช่วยลดการสะสมของโปรตีนผิดปกติ เช่น เบต้าอะไมลอยด์และเทา ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพยาธิสภาพของอัลไซเมอร์ นอกจากนี้การทดลองหลายงานยังพบว่าสารจากกระเทียม ช่วยปรับปรุงการสื่อสารระหว่างเซลล์ประสาท และส่งเสริมการฟื้นตัวของเนื้อเยื่อประสาท หลังการบาดเจ็บหรือความเครียด ในขณะที่น้ำมันมะพร้าว โดยเฉพาะกรดไขมันสายกลาง หรือ เอ็ม ซี ที สามารถเปลี่ยนเป็นคีโตน ซึ่งเป็นพลังงานทางเลือกแก่สมอง โดยเฉพาะเมื่อการใช้กลูโคสของสมองลดลงตามวัย หรือในภาวะบางอย่าง คีโตนช่วยรักษาพลังงานของเซลล์ประสาท และลดภาระจากการขาดพลังงานที่อาจนำไปสู่การเจ็บป่วย และการตายของเซลล์ งานวิจัยรวมและการทดลองทางคลินิกบางชิ้น พบว่าอาหารที่เสริมด้วย เอ็ม ซี ที หรือน้ำมันมะพร้าว อาจช่วยปรับปรุงคะแนนการทดสอบความจำและการคิดในผู้ป่วยบางกลุ่ม ที่มีภาวะสมองเสื่อมเล็กน้อยถึงปานกลาง โดยเฉพาะเมื่อตัวสมองสามารถใช้คีโตน เป็นแหล่งพลังงานทดแทนได้ดีขึ้น เมื่อพิจารณาผลรวม หรือการทำงานร่วมกันของกระเทียมกับน้ำมันมะพร้าว จะเห็นได้ว่า กระเทียมเขามีบทบาทยับยั้งการอักเสบ และปกป้องเซลล์จากการถูกออกซิไดซ์และน้ำมันมะพร้าวสนับสนุนด้านพลังงาน เซลล์ที่ได้รับพลังงานเพียงพอ และมีการป้องกันจากการอักเสบ จะฟื้นตัวได้ดีขึ้น กระบวนการซ่อมแซม ดี เอ็น เอ และโปรตีนภายในเซลล์ประสาท มีโอกาสทำงานได้มีประสิทธิภาพกว่าเดิม จึงลดความเสี่ยงการสลายตัวของเครือข่ายประสาท ที่เชื่อมโยงกับการลดความสามารถทางสติปัญญาในระยะยาว งานวิจัยทดลองและรีวิวหลายชิ้น สนับสนุนความคิดเรื่อง neuroprotective potential ของสารสกัดจากกระเทียม และผลของ เอ็ม ซี ที ต่อการทำงานของสมอง แม้จะยังต้องการการทดลองระยะยาวและขนาดใหญ่กว่านี้ เพื่อยืนยันขอบเขตการใช้งานในกลุ่มประชากรทั่วไป ด้านการปฏิบัติ หากคุณต้องการใช้สูตรนี้เพื่อบำรุงสมอง ควรให้ความสำคัญกับรูปแบบการบริโภคและความสม่ำเสมอ ตัวอย่างแนวทางปฏิบัติที่นักโภชนาการและงานวิจัยหลายชิ้นมักแนะนำคือ การรับประทานน้ำมันมะพร้าวที่มี เอ็ม ซี ที ในปริมาณพอเหมาะ ร่วมกับกระเทียมสด หรือกระเทียมอ่อนที่พักไว้หลังการสับไว้ก่อน เพื่อให้เกิดอัลลิซิน การกินเช่นนี้เป็นส่วนหนึ่งของอาหารเช้าที่มีสารอาหารครบถ้วน อาจช่วยให้สมองได้รับทั้งสารต้านอนุมูลอิสระ และแหล่งพลังงานที่ใช้ได้รวดเร็ว โดยปริมาณที่มักแนะนำแบบอนุรักษ์นิยมคือ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา หรือ ห้าถึงสิบ มิลลิลิตร ของน้ำมันกระเทียม หรือ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา ของน้ำมันมะพร้าวผสมกระเทียมสด และเพิ่มเมนูที่อุดมไปด้วยผัก ผลไม้ ธัญพืชเต็มเม็ด และไขมันไม่อิ่มตัว เพื่อสนับสนุนการทำงานของสมองในภาพรวม การออกกำลังกายแบบแอโรบิก และฝึกสมองจึงให้ผลที่ดียิ่งขึ้น ข้อจำกัดและคำเตือนที่ต้องรู้ แม้ว่าผลงานวิจัยหลายฉบับจะสนับสนุน ศักยภาพของกระเทียมและ เอ็ม ซี ที ต่อการปกป้องสมอง แต่หลักฐานที่ชัดเจนในมนุษย์โดยรวมยังมีความหลากหลาย บางศึกษาแสดงผลเชิงบวก ขณะที่บางการวิเคราะห์รวม กลับเตือนให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการสรุปผลแบบกว้างๆ โดยเฉพาะการใช้น้ำมันมะพร้าวในรูปแบบทั่วไปที่มีปริมาณไขมันอิ่มตัวสูง ซึ่งในบางคนอาจเพิ่ม แอล ดี แอล ได้ นอกจากนี้ผลลัพธ์ยังขึ้นอยู่กับปัจจัยส่วนบุคคล เช่น พื้นฐานสุขภาพ อายุ ระดับกิจกรรม และอาหารโดยรวม ดังนั้น ผู้ที่มีภาวะทางเดินอาหารไวต่อกระเทียม ผู้ที่กินยาต้านการแข็งตัวของเลือด หรือมีปัญหาคอเลสเตอรอลสูง ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มรับประทานเป็นประจำ
หัวข้อที่ ห้า ปรับสมดุลระบบย่อยอาหารและการเผาผลาญ Digestive Balance and Metabolic Support ระบบย่อยอาหารและการเผาผลาญเป็นแกนกลางของสุขภาพโดยรวม ถ้าลำไส้ทำงานดี ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้เต็มที่ พลังงานเพียงพอ ระบบภูมิคุ้มกันได้รับการสนับสนุน และการกำจัดของเสียทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งหมดนี้ช่วยให้ร่างกายคงสภาพที่เยาว์และมีความสามารถต้านความเจ็บป่วยได้ดีขึ้น เมื่อนำกระเทียมผสมน้ำมันมะพร้าวมาใช้เป็นส่วนหนึ่งของอาหารประจำวัน จะเกิดผลเชิงสรีรวิทยาหลายด้าน ที่ช่วยปรับปรุงการทำงานของระบบย่อย และเพิ่มประสิทธิภาพการเผาผลาญ ดังนี้ ประการแรกกระเทียมมีสารประกอบเฉพาะหลายชนิด ที่มีผลโดยตรงต่อจุลินทรีย์ในลำไส้ ไม่ใช่แค่ฤทธิ์ต้านเชื้อโรคแบบกว้างๆเท่านั้น แต่กระเทียมยังมีฟรักแตนในกลุ่มพรีไบโอติกบางส่วน ซึ่งเป็นอาหารสำหรับจุลินทรีย์มีประโยชน์ในลำไส้ใหญ่ การมีพรีไบโอติกจะช่วยเสริมความหลากหลายของจุลินทรีย์ชนิดดี เพิ่มการผลิตกรดไขมันสายสั้น เช่นบิวไทเรต ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานสำคัญของเซลล์เยื่อบุลำไส้ การที่เยื่อบุลำไส้แข็งแรงขึ้น ช่วยลดการรั่วของลำไส้ หรือ leaky gut และลดการกระตุ้นภูมิคุ้มกันจากสารแปลกปลอม นั่นหมายถึงการลดการอักเสบเรื้อรังเชิงระบบ และการปรับสภาพแวดล้อมภายในร่างกาย ให้เหมาะแก่การฟื้นฟูและชะลอความแก่ ประการที่ สอง สารจากกระเทียมอย่างอะลิซินและอนุพันธ์ มีฤทธิ์ต้านเชื้อจุลินทรีย์ที่เลือกได้ ซึ่งช่วยลดการเติบโตของแบคทีเรียก่อโรคในลำไส้ เช่น แบคทีเรียที่อาจทำให้เกิดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ หรือท้องเสีย เมื่อเชื้อก่อโรคลดลง จุลินทรีย์ชนิดดีมีโอกาสฟื้นตัว ส่งผลให้การย่อยอาหารและการดูดซึมสารอาหารเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สิ่งนี้สำคัญมากเพราะสารอาหารที่ถูกดูดซึมได้น้อย เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ร่างกายต้องดึงสำรองจากเนื้อเยื่อ ส่งผลให้เกิดการเสื่อมเร็วขึ้น ประการที่ สาม น้ำมันมะพร้าวโดยเฉพาะส่วนของ เอ็ม ซี ที เอส ช่วยให้ร่างกายได้พลังงานที่ใช้ได้ทันที เอ็ม ซี ที เอส ถูกย่อยและดูดซึมได้เร็วกว่ากรดไขมันสายยาว และถูกส่งตรงไปที่ตับเพื่อเปลี่ยนเป็นพลังงานหรือคีโตน ดังนั้นเมื่อรวมกับกระเทียม น้ำมันมะพร้าวทำหน้าที่ สอง อย่างพร้อมกัน คือเป็นตัวพาให้สารละลายในไขมันจากกระเทียมเข้าถึงเนื้อเยื่อได้ดีขึ้น และให้พลังงานที่ช่วยรักษาสมดุลเมตาบอลิซึมในระดับเซลล์ โดยเฉพาะในช่วงที่การเผาผลาญช้าลงตามวัย หรือในผู้ที่มีภาวะเมตาบอลิซึมไม่สมดุล เช่น ภาวะดื้ออินซูลิน ผลสะสมจากกลไกเหล่านี้ในมุมการเผาผลาญคือ การปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้พลังงาน ลดการสะสมไขมันรอบอวัยวะสำคัญ visceral fat และเพิ่มความรู้สึกอิ่ม satiety
เมื่อใช้เป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่สมดุล เอ็ม ซี ที เอส ยังช่วยกระตุ้นการใช้พลังงานสูงขึ้นเล็กน้อย Thermogenic Effect ซึ่งในระยะยาวอาจช่วยควบคุมน้ำหนักได้เมื่อรวมกับการออกกำลังกาย นอกจากนี้การย่อยและดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมัน A D E K จะดีขึ้นเมื่อมีไขมันที่ย่อยง่าย เช่นน้ำมันมะพร้าวร่วมกับมื้ออาหารทำให้ร่างกายได้รับการบำรุงจากวิตามินเหล่านี้อย่างเต็มที่ ซึ่งทั้งหมดนี้สัมพันธ์กับการบำรุงผิวพรรณ การทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน และกระบวนการซ่อมแซมเซลล์ที่ชะลอความแก่ได้จริง ขอบคุณครับที่รับชมจนจบ วันนี้เราได้รู้แล้วว่า แค่สองอย่างใกล้ตัวอย่างกระเทียมผสมน้ำมันมะพร้าว สามารถเป็นเครื่องมือเล็กๆ แต่ทรงพลังในการดูแลสุขภาพ ตั้งแต่ลดการอักเสบ บำรุงหัวใจ เสริมภูมิคุ้มกัน ปกป้องสมอง ไปจนถึงการปรับระบบย่อยและเมตาบอลิซึม ทั้งหมดนี้ช่วยให้เราชะลอความแก่ได้จากภายใน แต่ก็อย่าลืมว่า อาหารและสมุนไพรเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิตที่ยืนยาว การนอนให้พอออกกำลังกายเป็นประจำ และตรวจสุขภาพกับแพทย์ตามคำแนะนำยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปสุขภาพดีๆ ครั้งหน้า ฝากคอมเมนต์บอกด้วยว่า คุณอยากให้ผมทำคลิปสาธิต วิธีทำสูตรนี้แบบละเอียดพร้อมทดลองรสชาติไหม หรือมีคำถามเกี่ยวกับการใช้สำหรับคนที่มีโรคประจำตัว ผมจะตอบให้เต็มที่